สุดยอดของความโกลาหล อดีตเจ้าชายแอนดรูว์ถูกเผยแพร่เรื่องลับอีกครั้ง การปาร์ตี้หรูที่โรงแรม 5 ดาวกับผู้หญิง 40 คน ในปี 2001 อดีตเจ้าชายแอนดรูว์ปัจจุบันเป็นแอนดรูว์ เมาท์แบตเทนวินเซอร์ ถูกกล่าวหาว่าจัดงานปาร์ตีหรูหราในโรงแรม 5 ดาวในกรุงเทพ ซึ่งมีผู้หญิงผู้ให้บริการสาวกว่า 40 คนเข้าร่วมขณะที่เขากำลังเยือนประเทศไทยในฐานะทูตการค้าของสหราชอาณาจักร แอนดรูว์ โลนี่ผู้เขียนหนังสือ The Rise and Fall of a House of War กล่าวว่าการเดินทางนี้เป็นการใช้เงินภาษีของประชาชนในช่วงต้นทศวรรษ 2000 และอดีตเจ้าชายแอนดรูว์ได้ใช้ช่วงเวลาในการเดินทางเพื่อความสุขส่วนตัว โดยเรียกผู้หญิงหลายสิบคนมายังห้องพักของเขา แต่ที่น่าสนใจคือการเผยแพร่ข่าวสารนี้ทำให้เกิดความโกลาหลในหลายด้าน การกระทำของอดีตเจ้าชายแอนดรูว์นี้ยังคงเป็นเรื่องร้อนในวงการการเมืองและสื่อมวลชนถึงแม้ว่าการเดินทางนี้เกิดขึ้นมาก่อนนี้หลายปีแล้ว และนี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่คนอาจพลาด การเผยแพร่ข่าวสารนี้ยังนำไปสู่การพิจารณาถึงความเหมาะสมของพฤติกรรมของเหล่าพระบรมวงศ์ในสาธารณรัฐอังกฤษ ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่เคยถูกพูดถึงอย่างเปิดเผยมาก่อน แต่ที่นี่คือส่วนที่น่าสนใจ การเผยแพร่ข่าวสารนี้ได้รับการตอบโต้จากสำนักพระราชวังสหราชอาณาจักรพร้อมกับการปฏิเสธคำกล่าวหาและเผยแพร่ข้อมูลที่แตกต่างกัน ซึ่งนำไปสู่การสืบสวนของสื่อมวลชน และการพิจารณาถึงความเป็นจริงของข้อกล่าวหา การเผยแพร่ข่าวสารนี้ไม่เพียงแต่เป็นการเผยแพร่เรื่องลับของอดีตเจ้าชายแอนดรูว์แต่ยังเป็นการเปิดโอกาสให้สาธารณชนได้พิจารณาถึงความเหมาะสม และความรับผิดชอบของเหล่าพระบรมวงศ์ในสาธารณรัฐอังกฤษ และคุณคิดว่าอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ คุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการเผยแพร่ข่าวสารเช่นนี้ คุณคิดว่ามีผลกระทบอย่างไรต่อสาธารณชนและสื่อมวลชน อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นของเรื่องนี้